นะครับท่านประธานกรรมการบริษัท Eastern Herb นะครับจำกัดนะครับผมพลตำรวจตรีวีรพัฒน์เสียวแพทย์นะครับรองผู้บัญชาการสำนักงานยุทธศาสตร์ตำรวจนะครับทำหน้าที่รองผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาตินะครับ ในนามของศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาตินะครับรู้สึกยินดีครับและเป็นเกียรตินะครับที่ท่านและคณะนะครับได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการปฏิบัติหน้าที่ของตำรวจที่มีหน้าที่ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยของประชาชนและประเทศชาตินะครับ ปัจจุบันตำรวจเนี่ยไม่ได้มีหน้าที่เพียงผู้พิทักษ์สันติราษฎร์เท่านั้นยังมีหน้าที่อื่นอีกหลายด้านนะครับในด้านอำนวยความสะดวกความเป็นประโยชน์เพื่อช่วยเหลือสังคมและประเทศชาติประกอบปัจจุบันครับการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยยังมีความรุนแรงและต่อเนื่อง ทำให้มีค่าตำรวจติดเชื้อไวรัสยอดสะสมเพิ่มขึ้นทุกวันณตอนนี้วันละประมาณ300คน ต่อวันนะครับตั้งแต่โอมิครอนมา ช่วงที่เป็นอัลฟาเดลต้าเนี่ยเราควบคุม ด้วยวัคซีนก็จะติดวันประมาณ20หรือ10กว่าคนนะครับแต่ทุกวันนี้ติดประมาณ300กว่าคนนะครับก็จะเป็นโอมิครอนวัคซีน3เข็ม2เข็มก็ติดนะครับตอนนี้นะฮะในปัจจุบันเนี่ยเมื่อกี้เพิ่งประชุมกันในส่วนของสปมตรที่เกี่ยวโควิดนะครับเมื่อตอนบ่ายโมงครึ่งที่ท่านผู้ช่วยผบ.ตร.เป็นประธาน ก็ยังมีการรายงานในเรื่องของการติดอยู่นะครับ นะฮะมันส่งผลกระทบกับการทำงานในภาพรวม ซึ่ง หากเรามีผลิตภัณฑ์ยาเนี่ยนะครับที่สามารถป้องกัน นะครับหรือใช้รักษาเบื้องต้นก่อนเข้าสู่ระบบการรักษานะครับของโรงพยาบาลซึ่งปัจจุบันก็ต้องเรียนตรงๆว่าเต็ม นะครับเมื่อวานโรงพยาบาลตำรวจก็ประสบตัวเองหลานผมก็ไปตรวจ ATK เจอ2ขีด ก็วิ่งมาจะตรวจ ATK ฝากหมอวัชรินไปยังไม่ได้คิวตรวจ RT-PCR จนหมอต้องให้ยา ให้แบบ home isolation แล้วกลับไปเลยนะฮะอันนี้คือเราเต็มจริงๆณวันนี้นะครับอย่าว่าแต่โรงพยาบาลตำรวจโรงพยาบาลตำรวจก็ยังไม่มีที่พอที่จะรักษาตำรวจเองนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ผมมองว่า เราสามารถจะป้องกันแล้วก็ลดความเสียหายได้ในเบื้องต้นนะครับในส่วนตรงนี้แล้วเราก็ทำ home isolation โดยใช้ยาตัวนี้ควบคู่ไปด้วยนะผมว่ามันก็จะเกิดผลดีนะครับมันก็หนึ่งมันทำให้เพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานสองมันลด ต้นทุนนะครับลดต้นทุนใน ค่าใช้จ่ายของสำนักงานแห่งชาติที่จะต้องเสียไปการรักษาและสามมันจะได้ประโยชน์กลับมาคือตำรวจเรากลับไปปฏิบัติหน้าที่จะเร็วขึ้นนะครับในส่วนตรงนี้ซึ่งอันนี้ผมเคยพูดสมัยแรกๆแต่สมัยที่แย่งวัคซีนกัน ในคณะกรรมการวัคซีนเนี่ยเขาก็ไม่ได้ค่อยจะให้ตำรวจเท่าไหร่ เขาก็มองว่า ไปให้หมอไปให้พยาบาลผมก็บอกว่าลองคิดดูนะกระทรวงสาธารณสุขให้ผมไปตั้งด่าน กระทรวงสาธารณสุขให้ผมไปกันไม่ให้คนเดินทาง กระทรวงสาธารณสุขให้ผมไปตรวจสถานกิจการไปปิดผับปิดบาร์ไปจับบ่อน ที่มั่วสุมกัน แล้ววันหนึ่งตำรวจเราติดเยอะๆตำรวจติด100 คนกักตัวไป1,000 คน นะฮะกลุ่มเสี่ยงอีก10 คน ตำรวจติด1,000 คนกักตัวไป10,000 คน จะทำงานกันยังไง ตัวกระทรวงสาธารณสุขเองจะแย่ไม่มีตำรวจไปตั้งด่านไม่มีตำรวจไปห้ามประชาชนไม่มีตำรวจไป นะป้องกันไม่ให้เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อนะครับในเรื่องของด่านต่างๆกระทรวงสาธารณสุขก็เห็นตกใจ ถามว่าตอนนี้กักตัวแต่บอกกักตัวอยู่ประมาณ10,000 คน ก็จะเพิ่มเป็น20,000 คนในเร็ววันนี้ ไอ้กักตัว14 วันในก่อนกักตัว14 วันก็คือไม่มีคนทำงาน นะฮะเขาก็เลยขออนุมัติพิเศษให้วัคซีนเราเป็น หน่วยแรกๆเลยพร้อมๆกับบุคลากรทางการแพทย์นะครับซึ่งทหารก็ยังงงเลยว่าไปประชุมเนี่ยทำไมบอกตำรวจได้หมดแล้วบอกได้หมดแล้ว ทหารก็เอ๊ะทำไมทหารไม่ได้บอกอ่ะคุณไม่ได้ทำงานเหมือนผมคุณไม่ได้สัมผัสประชาชนเหมือนผม นะผมอยู่ใกล้ชิดเลยไปจับคนร้ายอย่างเงี้ยไปจับบ่อนอย่างเงี้ย ใช่ไหมฮะมั่วสุมกันอยู่ในบ่อน นะที่เขาห้าม นะ10 กว่าคน20 คนติดกันยังไงไม่รู้ตำรวจต้องไปวิ่งไล่จับ ชุด PPE ก็จับไม่ได้หรอกเพราะวิ่งไม่ทัน ใช่ไหมฮะงั้นความเสี่ยงตรงนี้มันมีสูงนะฮะก็เลยเป็นที่มาของตำรวจเราจะได้วัคซีนเป็นแรกๆนะครับแต่วันนี้วัคซีน3 เข็มก็เอาไม่อยู่ นะฮะก็ติดกัน300 คน200 คน300 คนต่อวัน นะฮะต่อวันแต่ก็คือข้อดีคือไม่มีอาการหนักนะฮะอันนี้เราก็คำนึง หลังจากที่ลูกน้องเนี่ยได้มาบอกว่าวันนี้ท่านดร.พัฒน์เนี่ย นะจะมา มอบนะครับ ยาเวชภัณฑ์ซึ่งทำให้เป็นประโยชน์กับตำรวจเรานะครับ บอกถามผมบ้างนะบอกโอเคไม่มีปัญหาเลยผมต้องให้เกียรตินะครับ กับผู้ที่ มีคุณากรกับ คุณกับตำรวจนะครับซึ่งตรงนี้ผมก็ถือว่าต้องเป็นสิ่งที่ดี นะฮะแล้วก็ต้องขอ นะ รับไว้นะครับรับไว้อย่างเต็มใจได้มากกว่านี้ก็จะดีนะฮะอันนี้คือตอนนี้เราก็จะใช้กันภายในหน่วยก่อน นะครับภายในศูนย์บริการแล้วก็อาจจะเป็นหน่วยในพื้นที่ตลอนะครับส่วนในภาพรวมของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยก็ถ้าเดี๋ยว ถ้าท่านอาจารย์เนี่ยไปทำวิจัยอะไรมาได้แล้วก็มีผลอะไรที่ออกมาแล้วก็เป็นที่เผยแพร่เนี่ยโอเคก็จะเป็นที่ดีมากนะฮะแล้วก็เราสามารถที่จะกระจัดกระจายไปทั่วประเทศได้ แต่ในทางปฏิบัติเราก็ทำกันนะครับท่านก็สามารถจะไป มอบให้หน่วยต่างๆตามพื้นที่ได้อย่างที่ท่านอาจารย์บอกแล้วนะครับอันนี้ผมก็ยินดีครับก็ขอเชิญท่านอาจารย์กล่าวไว้นิดหน่อยครับ
ครับก็กราบขอบพระคุณท่านรองผู้บัญชาการนะครับ ก็คือ ยา KERRA ของเราเนี่ยคือก็ได้ผ่านกระบวนการวิจัยพัฒนา มาหลายปีแล้วนะครับ โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 63 มา เราก็ทำการวิจัยทั้งในหลอดทดลอง แล้วก็ในมนุษย์จริงนะครับ เราได้รับการอนุมัติ โครงการวิจัยจริยธรรมทางคลินิกจาก วิทยาลัยนพรัตนราชธานีนะครับ แล้วก็ ร่วมกับหลาย ๆ สถาบันอย่างเช่นมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รวมไปถึงโรงพยาบาลประชาธิปัตย์วิทยาลัยสาธารณสุขตรังนะครับ หลาย ๆ ที่ที่เราร่วมทำการวิจัยกันขึ้นมา ซึ่งก็ปรากฏว่าพบว่ายา KERRA เนี่ยมีประสิทธิภาพในการยับยั้งการขยายตัวของไวรัสโควิด -19 ในร่างกายมนุษย์ที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ แล้วก็ผลการวิจัยทางคลินิกนะครับ อย่างที่โรงพยาบาลประชาธิปัตย์เนี่ยเราได้ใช้ในการรักษาผู้ป่วยจำนวน 3,000 รายนะครับ ก็หาย 100% ประมาณ 75% นะครับ ก็จะหายภายใน 7 วันนะครับ อันนี้คือสายพันธุ์เดลต้า ถ้ายิ่งรักษาสายพันธุ์โอมิครอนในปัจจุบันนะครับ จะยิ่งหายเร็ว อย่างเรารักษา พระจำนวน 100 รูปที่ติดเชื้อโอมิครอนที่บึงกาฬนะครับ ก็อันนั้นยิ่งหายเร็วแล้วครับ ประมาณ 3 วัน อาการไข้ไอเจ็บคอปวดเมื่อยปวดศีรษะก็จะหายไปนะครับ จากที่เราเก็บข้อมูลมาครับแล้วก็ในส่วนของการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเราก็มีความเห็นใจนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยอย่างเวลาการไปจับคนร้ายเนี่ยถามว่าเว้นระยะห่างได้ไหม นะครับ เป็นไปไม่ได้ไม่งั้นจะได้ตัวเหรอใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่ผ่านมาเนี่ยผมเคยทำเรื่องนี้กับสภ.อัมพวานะตอนนั้นเพื่อนผมเป็นผู้กำกับสภ.อัมพวาเมื่อปี 63 ปรากฏว่า มีสายสืบไปจับคนร้ายคดีพยายามฆ่ามา1ราย คนร้ายปรากฏว่าวันนี้เราก็ไปจับมา แล้วก็พอจับมาปั๊บปก็มาสอบสวนก็มาตำรวจที่สัมผัสคนร้าย1คนเนี่ย มีอยู่ประมาณ10กว่านายที่สัมผัส แล้ว10กว่านายที่สัมผัสก็ตั้งแต่สอบสวนตั้งแต่จับกุมนะครับ สืบสวนแล้วก็ปราบปราม ปรากฏว่า ทั้งหมดเนี่ยก็คลุกคลีอยู่ในห้องแอร์กับคนร้ายเนี่ยอยู่ประมาณเป็นหลายชั่วโมง เป็นครึ่งค่อนวันนะครับ10กว่าคน ปรากฏอีกวันหนึ่งงานเข้าครับ ก็คือคนร้ายติดโควิด แล้วก็รายงานไป ทั้งโรงพักแทบโดนกักตัวหมด ใช่ไหมครับตำรวจทั้งโรงพักมี50กว่านาย แล้วกักตัว50กว่านาย ถามว่าใครทำงาน ใครดูแลพี่น้องประชาชน จราจรใครจะทำ ใช่ไหมครับ สายสืบปราบปรามทุกอย่างใครจะทำสอบสวนพนักงานสอบสวนก็ต้องกักตัวใครจะรับแจ้งความ มันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างมีความน่าเห็นใจมาก แต่ว่าในวันนั้นก็เราได้ใช้ยา KERRA เข้าไป ปรากฏว่าหลังจากนั้นตรวจ ATK 5 วันเป็นลบทั้งหมดนะครับไม่มีใครติดจากคลัสเตอร์ของ คนร้ายคดีพยายามฆ่าคดีนั้น นะครับในหลายๆกรณีเนี่ยที่เราใช้ยาแล้วก็มีประสิทธิผลสูงมากในเรื่องของทั้งการป้องกันและการรักษานะครับในวันนี้ผมเองในนามของบริษัทอีเทิลเฮิร์บจำกัดก็มีความยินดีนะครับที่เราได้มามอบยาให้กับสวกตรในการที่จะนำไปใช้ในการป้องกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการประชุมในวาระต่างๆซึ่งต้องประชุมในห้องที่มีอากาศเป็นห้องที่ติดเครื่องปรับอากาศแล้วก็มีการหมุนเวียนของอากาศต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยมีโอกาสที่ จะติดเชื้อได้พอสมควรหากมีผู้ป่วยเพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยได้นำมามอบเพื่อที่จะใช้ในการป้องกันแล้วก็ถ้ามีคนถ้ามีนายตำรวจที่ติดเชื้อก็สามารถใช้ในการรักษาได้ด้วยก็ขอฝากท่าน รองผู้บัญชาการเพื่อจะได้นำไปใช้อย่างเป็นรูปธรรมต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับก็กระผมในนามศูนย์อำนวยการแห่งชาตินะครับก็ขอขอบคุณ ท่านอาจารย์พัฒนะครับและคณะนะครับที่ให้ความอนุเคราะห์สนับสนุนยา KERRA นะครับเพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับข้าราชการตำรวจใช้บรรเทาอาการและป้องกันนะครับอันนี้ผมก็เน้นว่าใช้ทั้งรักษาและป้องกันนะครับใช้ทั้งป้องกันและรักษานะครับของไวรัสโควิด -19 นะครับแล้วก็ ในนามของตำรวจเนี่ยก็รู้สึกขอบคุณท่านนะครับแล้วก็ที่ท่านได้เล็งเห็นประโยชน์นะครับท่านได้เล็งเห็น การทำงานของตำรวจที่จะต้องมีความเสี่ยงนะครับซึ่งอันนี้ ผมก็มองนะฮะว่าเราเนี่ย ไม่ได้มีพันธะผูกพันว่าจะต้องไปซื้อยาจากท่าน ไม่ได้มีงบประมาณที่จะจัดสรรไปซื้อตรงนี้ด้วยนะครับมันก็ต้องผ่านโรงพยาบาลแต่ท่านก็ยังมามอบให้เรานะครับในส่วนตรงนี้มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า ในภาคสังคมในภาคธุรกิจในภาคที่มีการแข่งขันกันสูงเนี่ยก็ยังมี ในเรื่องของน้ำจิตน้ำใจนะครับที่จะดูแลกันนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของสังคมนะครับก็ต้องยืนยันนะครับว่าเรา จะ ปฏิบัติหน้าที่นะครับเพื่อสังคมนะครับเพื่อประโยชน์ของประเทศชาตินะครับแล้วก็ หากเราพลาดพลั้งติดเชื้อมาเราก็ยังมีของดีนะครับต้องใช้คำว่าของดีเหมือนมีพระดีนะฮะ อยู่กับตัวนะครับอย่างน้อยหนักเป็นเบาจากที่ไม่มีอะไรจากที่เริ่มจะมีปัญหาก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมก็ใช้คำนี้แล้วกันครับก็ขอบคุณครับอาจารย์ครับเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูป
ครับ
มอบยาครับ
จ
พี่ป้าต้องเรียงยาว
ได้ครับ
ต้องเรียงสักหน่อยก็ได้นะ
ารย์ นี่เอายกเลยยก อ๋อเรียงยาวได้
ไม่เป็นไร
มันก็ใส่ได้ โอเค อ่า ขอบคุณมากครับครับ
ครับ